โอเควันอังคารรับโชคโอเคค่ะคุณดวงกมลขอให้ปังขอให้เฮงนะคะพุธกลางวันค่ะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณค่ะได้ไพ่ Strength นี่ดวงแข็ง นะคะ ถ้าป่วยอยู่ก็จะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าคนที่ได้ไพ่ใบนี้มาไม่ค่อยป่วยนะ หรือป่วยยาก <laughs> นะคะถ้าถามเรื่องงานงานหนักช่วงนี้งานเยอะภาระเยอะคนพุธกลางวัน นะงานราษฎร์งานหลวงงานตัวเองงานคนอื่นช่วงนี้เยอะจังเลยประเดประดังเข้ามานะคนพุธกลางวันนะคะ โอเคนะแต่คุณก็สามารถจัดการหรือบริหารได้นะ นะคุณเอาอยู่ในเรื่องของงานนะคะ ใครว่ายังไงคุณจัดการได้หมดนี่นะคะราชินีดาบ นะคะโอเคนะคะแม่ไปปลายสัปดาห์นะมีเกณฑ์ไปเที่ยวนะเนี่ย จะไปพักผ่อนที่ไหนนะคะบางทีเสร็จงานพอเสร็จงานปิดจ็อบได้ไปเที่ยวนะพักผ่อนนะหรือบางคนก็อาจจะไป ถือศีลก็ได้เนาะไปถือศีลนะคะไปบวชพราหมณ์นะคะหรือไปปลีกวิเวกนะหรือไปเที่ยวได้หมดเลยนะคนพุธกลางวันเนี่ย นะคะ <coughs> โอเค จริงๆด้วยนะคนพุธกลางวันนะไปปลายสัปดาห์เนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางนะ นะคะได้เดินทางจะไปไหนไปเที่ยวนะไป อะไรนะไปบวชพราหมณ์ไปได้หมดนะอ่ะในเรื่องของงานนะคนพุธกลางวันในสัปดาห์นี้งานหนักงานเยอะ นะงานหนักงานเยอะงานเหนื่อยหรือบางท่านทำงานแทนผู้อื่นนะทำงานแทนคนอื่นภาระเยอะ นะคะภาระเยอะแต่คุณก็บริหารจัดการได้ นะคะช่วงนี้คุณดวงแข็งนะคนพุธกลางวันเนี่ย นะคะถ้ามีศัตรูศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะช่วงนี้ นะคะแล้วก็บอกว่า สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณทำงานชิ้นหนึ่งมาเป็นระยะเวลานานๆแล้ว สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณได้ชื่นชมกับความสำเร็จ นะชื่นชมกับความสำเร็จที่คุณทำเนี่ยนะกับงานเนี่ยโอ้โหมันเริ่มสำเร็จแล้วเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเริ่มจะบางท่านก็อาจจะปิดจ็อบโครงการเนี่ยนะเพราะว่าปิดจ็อบโครงการนี้มีโครงการใหม่รออยู่รอให้เซ็นสัญญาอยู่นี่นะคะสำหรับท่านใดที่รับงานโครงการนะคะหรือรับงานรับเหมาเนี่ยนะคะ คนทำงานประจำนะคะสัปดาห์นี้งานเยอะอย่างที่บอกนะคะ บางท่านก็ทำงานแทนคนอื่นนะเพื่อนในแผนกป่วยคนในทีมป่วยหรือไม่สบายอะไรประมาณนั้นคุณอาจจะต้องรับเขาเรียกรับเหมาทำงานเองอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคแต่คุณก็ทำได้นะ นะหญิงเก่งหญิงแกร่งชายเก่งชายแกร่งอะไรประมาณนั้นหรือถ้าเนี่ยไพ่นี้เป็นไพ่ผู้หญิงนะคะเป็นไพ่ผู้หญิงถ้าเป็น คนพุธกลางวันที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะงานหนักงานเหนื่อยอะไรต่างๆคุณสามารถจัดการหรือบริหารได้แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆวันพุธกลางวันนะคะหนุ่มๆพุธกลางวันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอยช่วยเรื่องงาน นะคอยช่วยเรื่องงานของคุณนี่แหละนะช่วยบริหารช่วยจัดการนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งคอยช่วยคุณอยู่นะคะโอเคการเงิน <coughs> คนว่างงานก่อนคนว่างงานหรือคนตกงานสมัครงานเอาไว้ถามว่าจะมีบริษัทที่คุณสมัครไว้อาจจะส่งข่าวมาช่วงประมาณกลางกลางสัปดาห์นะคะหรือคุณอาจจะได้งานไกลบ้านงานที่ต้องเดินทางอาจจะงานอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะไรประมาณนั้นนะคะ การเงิน สัปดาห์นี้ถึงแม้จะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแต่คุณก็ยังหมุนเงินได้ยังจัดการกับภาระหนี้สินอะไรได้ นะยังหามาจ่ายได้นั่นเองนะคะ เอาอยู่นะยังเอาอยู่เรื่องการเงินนะคะ โอเคเรื่องของความรักนะความรักของคนวันพุธกลางวันนะคะคนมีคู่แฟนคุณนี่รู้สึกเจ้าแง่เจ้างอนเหลือเกินเนาะ นะคะเรื่องเยอะนะบางทีจู้จี้จุกจิกอะไรประมาณนั้นนะคุณได้แฟนที่แบบว่า โตแต่ตัวนะบางคู่นะโตแต่ตัวนะความคิดเขายังเป็นเด็กๆยังอ้อนยังอยากให้เราเอาใจอะไรประมาณนั้นนะคะ นะหรือบางทีเจอแฟนเอาแต่ใจช่วงนี้นะคะ ก็นะเอาอกเอาใจกันหน่อยนะ สำหรับคนโสดนะคนโสดก็ช่วงนี้เลือกเยอะ เลือกเยอะเรื่องเยอะมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ยังไม่เลือกใครนะคนพุธกลางวันนะคะอ่ะต่อไปค่ะในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงนะคนพุธกลางวัน อึดถึกทนนะสัปดาห์นี้นะคะถ้าป่วยอยู่ก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ นะคะถ้าไม่สบายก็จะแข็งแรงขึ้นนะโอเคสิ่งที่ต้องดูแลนะคนพุธกลางวันก็จะมีต้นคอปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะนะปวดข้อมือเนี่ยนะคะก็เกิดจากการทำงานส่วนใหญ่นะคนพุธกลางวันเนี่ยถ้าจะเจ็บป่วยหรือไม่สบายก็เกิดจากการทำงานนี่แหละนะคะบางทีใช้มือซ้ำๆหยิบจับนู่นนี่นั่นบางท่านเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะใช้มือหั่นผักนะใช้มือทำกับข้าวอะไรประมาณคุณจะมีอาการปวดข้อมือเนี่ยปวดข้อมือนะ บางท่านยืนนานๆก็จะปวดหลังปวดขาเนี่ยประมาณนั้นนะคะ ท่านใดที่เลี้ยง <coughs> มีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวสัปดาห์นี้มันอาจจะป่วยหรือไม่สบายนะคะคนพุธกลางวันนะดูแลนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะในด้านของสุขภาพในเรื่องของการเสริมดวงเสริมดวงสัปดาห์นี้ให้ทำบุญกับมูลนิธิหมาแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้หรือจะปล่อยปลาก็ได้นะเป็นการเสริมดวงนะสัปดาห์นี้นะสีเสริมดวงให้ใช้ไพ่ตามไพ่ใบนี้เลยนะคะมีสีอะไรบ้างมีสีน้ำตาลก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้ นะคะเป็นสีเสริมดวงของคนพุธกลางวันในสัปดาห์นี้นะคะอ่ะวันดีเรื่องงาน <coughs> จะมีวันที่27นะคะ29และ31นะคะ27 29 31ดีเรื่องงาน เรื่องเงินเงินทองทองนะก็จะมีอยู่วันเดียวคือ28นะคะ28ดีเรื่องเงินนะคะต่อไปเลขหน้าไพ่เลขหนุนดวงคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้คือ819นะคะ819เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง4 81962นะคะ81962เป็นเลขหนุนดวงคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้โชคดีค่ะ พุธกลางคืน <coughs> พุธกลางคืน ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอเค